สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้กล้าพาไปจะพาไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ หรือพระเขี้ยวแก้วนี้นะคะ ซึ่งปีนี้ก็จัดที่ท้องสนามหลวงนะคะ ใกล้พระบรมมหาราชวังนะคะ นี่คือทางเดินทางเข้าชมนะคะ เขาจะจัดช่องทางให้ประชาชนทุกคนเนี่ยนะคะ เดินไปตามช่องทางที่เขาจัดไว้ให้นะคะ นี่คือระหว่างทางนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นเวลากลางวันค่ะ เพื่อนๆ อากาศก็จะร้อนนิดหน่อยนะคะ ช่วงปีนี้เขาจะจัดถึงวันที่ 14 กุมภานะคะ แล้วก็เวลาก็จะถึง 2 ทุ่มนะคะ ถ้าใครสะดวกเวลาไหนก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ เอาที่สะดวกนะคะ ส่วนกลางวันก็อาจจะนั่นแหละค่ะ อากาศบ้านเราเนาะสำหรับวันนี้ก็มีประชาชนมา ถือว่าเยอะพอสมควรค่ะนะคะ ตามที่เราสะดวกเลยค่ะ มาด้านในแล้วนะคะ
ไปก่อนเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว ไปหลบๆอยู่ตรงข้างกวางก่อน
ค่ะพอเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีจัดแต่งสวนดอกไม้ให้ดูสวยงามนะคะ มองระยะไกลนะคะ มาถึงจุดด้านหน้านี่ค่ะ เราก็จะตั้งแต่ช่วงก่อนเข้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็จะได้ ดอกไม้จากเจ้าหน้าที่นะคะ ตรง ทางเดินจุดคัดกรองนะคะ เจ้าหน้าที่จะมอบให้เรา1ชุดนะคะ พอเข้ามาถึงด้านหน้าเนี่ย เราจะเอาเป็นจุดแรกเพื่อที่จะเดิน วงกลมเดิน3รอบอะค่ะเพื่อนๆนะคะ เราก็เอาจุดตรงด้านหน้าที่เราเนี่ยเริ่มเดินนะคะ วนได้3รอบ ก็เอาไปวาง จุดที่เขามีไว้ให้เนี่ยค่ะ อย่างเช่นเนี่ยดอกบัวแบบนี้นะคะ ที่เราเวียนเขาเรียกว่าเวียนนะคะ ครบ3รอบ เราก็เอากลับมา วางไว้ตรงนี้ค่ะ นะคะ นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็มาไม่พร้อมกันนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเริ่ม จุดด้านไหนก่อน ก็แล้วแต่เรานะคะ นี่ก็มีถือว่ามีประชาชนประปรายนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงเย็นที่หลายๆคนเลิกงานก็อาจจะเยอะกว่านี้นะคะ นี่แหละค่ะก็คือ ปี นี้นะคะ ที่จัดที่นี่นะคะ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าจะมี ปีไหนบ้างนะคะสำหรับปีนี้ก็ กำหนดมีณ วันที่เนี่ยแหละค่ะ สิ้นสุดก็คือ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะ เพื่อนๆ